มานี่เลย
ไอ้รวย
อะไรวะ
แกมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฉันฟัง บอกมาเร็ว
บอกก็ได้ แต่เองขยับมานิดนึงเนี่ย
อ่ะนิดนึงละจะเล่าได้ยัง
นี่มันนิดเกินไปเปล่าวะ เอางี้ถ้าเองอยากรู้จริงๆนะฉันว่าเองนั่งลงดีกว่า
ก็บอกสิ
เออนี่ทีแรกเฮ้ย มันนั่งทำไมตรงนี้ล่ะตรงนู้น
โอ้แล้วก็ไม่บอกแต่ทีแรก
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ทีแรกเลยนะ
อ่ะเล่ามา
อ่ะฟังนะ
อืม
นี่ พาฉันมาแอบในเนี้ยจะพิสูจน์อะไร
ตอนนี้นะผมให้มารวยเนี่ย เขาเนี่ยนัดภรรยานายมีชัยมาที่นี่ คุณแป้งจะได้รู้ว่านายมีชัยเนี่ยแต่งงานแล้ว เดี๋ยว คุณแป้ง นี่ ทำไมไม่ดูนะครับรูนี้ก็อยู่ตรงนี้มัวแต่มองอะไรอย่างนี้จะรู้ได้ไงครับ นี่ทางนี้ครับทางนี้นี้ ดูครับทางนี้นี่ เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย ถึงก็ต้องตามเมียมาเลยหรือว่าไอ้รวย
ใช่ ผู้ร้ายนะตามเมียพระเอกมาเว้ยตามมาปั๊บแล้วทีนี้พระเอกจะมาช่วย
เออ
พอพระเอกมาปั๊บพระเอกโดนยิงเปี้ยงเปี้ยง แล้วทีนี้พระเอกก็ตาย
โอ้ย
ว้า
น่าสงสารจังเลยอะ ทำไมมันตายง่ายจังวะ เออ และเองมาเล่าให้ฉันฟังทำไม
อ้าว
ฮะ ไร้สาระว่ะกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อะไรอีกอะ
เอ็งดู Sixth Sense หรือยังวะ
ยังดูแต่ซิกแซกนี่ไงปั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 งไงสับขาไง
พอได้แล้ว
อะไร
เดี๋ยวก็โดนซิกแฮนด์หรอกมึงอ่ะ
เฮ้ย แบงค์ เป็นไรครับไม่สบายเปล่า เอ้า ยังยืนยิ้มอยู่ได้นี่คุณแป้งไอ้ผู้ชายข้างนอกนี่นะมันกำลังจะมาหลอกคุณแป้งนะ ที่คุณแป้งแต่งงานด้วยอ่ะ นี่ภรรยาเขากำลังจะมานะครับ คุณแป้งก็ดูสิครับ
นี่แหละเว้ยพอฉากสุดท้ายนะถึงมารู้ว่าพระเอกอะตายตั้งแต่ตอนต้นแล้วเว้ย
น่าสงสารจริงเลยว่ะ
สงสารพระเอกหรือวะ
กูเนี่ย จะต้องมานั่งฟังมึงเล่าเรื่องอะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้รวย ไร้สาระสิ้นดี ไม่ต้องเคลียร์กูกลับกูกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอ็งฟังก่อนสิวะ
กูไม่ฟัง
โอ้ย กูถามมึงอีกคำมึงจะฟังไหม
กูไม่ฟัง
เออกูก็จะไม่เล่าให้มึงฟังแล้ว
บังคับกูสักนิดสิกูไม่ฟังกูไม่ฟังกู
เอ้ยอะไรกันเนี่ยฮะ นี่ไม่เอะอะไรกันหลังบ้านฉันเนี่ยฮะ ฮะ
เออ
เฮ้ย
นายกครับ
น่ะพี่วัง เฮ้ย
ไอ้มีชัยมันเป็นเพื่อนผม ทีนี้ผมพาเมียมันมาด้วย คราวนี้แหละจะได้รู้ว่ามันมาดูตัวคุณแป้งได้ยังไง
ดูตัว ดูตัวอะไรวะฮะ มาสั่งเค้กเนี่ย รู้ว่าเค้กเขาเรียกเป็นตัว
นี่ เองไม่ต้องมาแถไม่ต้องมาปฏิเสธเลยนะ ก็นายยาวเป็นคนบอกเองว่าเองอะมาดูตัวคุณแป้ง
กูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเออโย่พี่พี่คือมันเป็นการทักทายแบบใหม่ของบ้านปิ๊กอะแบบดูตัวมากคล้ายๆกับสบายดีมากอะไรเงี้ย
ไปบ้านน้องเป็นคิงคองเหรอครับ อะไรอ่ะ วู้ฮู้วู้ฮู้อย่างเงี้ยเหรอ วู้ฮู้
โอ้ เป็นงั้นได้ไงครับ
แหมก็จริงๆแล้วฉันก็อยากจะล้อนายชัดเจนเล่นๆแบบแบบขำๆมาขำๆแบบขำๆในครอบครัวอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับนายเยา
ว่าไปเถอะวะมึงมีเรื่องที่ต้องเคลียร์อยู่ที่หน้าปากซอยมีคนรอมึงอยู่ไป
ใครวะ
มึงไม่ต้องรู้หรอกรับรองมึงออกไปมึงจะสะพ้ายแน่
เซอร์ไพรส์ ใครวะ
ไปเถอะหน้าสิวหน้าขวานมึงมาฮู้ฮู้ทำไมลูก
นี่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยผมอยากรู้ความจริงทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อเอออ๋อคืออย่างงี้พี่เจนคือเรื่องทั้งหมดมันเลยนะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อืมไอ้ปิ๊ก พี่ไม่มีเวลามากขนาดนั้นเว้ยเอาสั้นๆง่ายๆ
งั้นก็ คืองี้พี่เจน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรื่องทั้งหมดเนี่ย แม่ปิ๊กรู้
เฮ้ย ก็ ก็คือว่า คือ ก็ทำไมล่ะ ก็ฉันสงสัยว่านายน่ะชอบลูกสาวฉันน่ะฉันก็วางแผนให้คนมาดูตัวไงแล้วฉันก็จะดูอาการนายด้วย
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคือไอ้ปิ๊กนี่แหละมันเป็นคนวางแผน
เอออุ๊ย อุ๊ย เออฮัลโหล
ฮัลโหล
น้องกุ๊กเหรอจ๊ะ
เฮ้ยนี่เนี่ยปิ๊กโทรศัพท์ยังไม่ได้ยินเสียงเลยรับได้ไงเนี่ย
ปิ๊กเปิดแบบสั่นไว้อะ
อ่าเดี๋ยวครับนายยาวนายยาวเราไปสั่นอะไรกับเขาด้วยโทรศัพท์ก็ไม่มี
ก็ไม่รู้ละ
อ้าว
ฉันจะขึ้นค่าเช่าบ้าน
เฮ้ย ขึ้นค่าเช่าบ้านเรื่องอะไรเนี่ย โห นี่ทำให้งงไม่พอยังมาเสียค่างงอีก แหมเรื่องแค่นี้นะครับถามดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องวางแผนกันเลย
นายอย่าบอกนะว่านายคิดอย่างที่แม่ฉันสงสัยจริง
คิดอะไรไม่ออกหรอกครับ นอกจากคิดถึงคุณแป้ง อุ้ย เชื่อด้วย <laughs> ล้อเล่นแหมคุณแป้งวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> โอ้คุณแป้งครับคนอย่างผมนะครับไม่อาจเอื้อมไปชอบคุณแป้งหรอกครับ เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าทำตัวน่ารักน่ารักกว่านี้อีกนิดหนึ่ง <laughs> อุ้ย
เจ๊